สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆมาทำนะคะ ม่านบังความร้อนนะคะ บังแดดบังลม แบบธรรมชาตินั่นเองค่ะเพื่อนๆ โดยวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็มีแค่เพียง 2 อย่างเท่านั้นเองนะคะ นั่นก็คือคิ้วกระเบื้องแล้วก็เคราฤาษีนั่นเองค่ะ โดยเราจะคัดเลือกนะคะเคราฤาษีที่มีลักษณะเส้นที่สวยนะคะ ไม่ติดดำและก็มีความยาวประมาณหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ม่านบังแดดของเรานั้นยาวในทันทีนั่นเองค่ะ มาดูนะคะวิธีการทำนะคะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเพาะปลูก channel จะสาธิตให้ดูนะคะ โดยการนำเครานะคะที่เราคัดไปแล้วนะคะ เอาเฉพาะเส้นที่ยาวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ติดดำนะคะ ใส่ไปในช่องของคิ้วกระเบื้องนะคะ โดยคิ้วกระเบื้องเขาจะมีเป็นช่องแบบนี้นะคะ ดึงมาดึงปลายมาประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ต้องยาวมาก จากนั้นทำการม้วนเคราค่ะ นี่นะคะ ม้วนแล้วก็เอาปลายนี่แหละค่ะด้านที่สั้นใส่ไปใน ช่องคิ้วกระเบื้องช่องเดิมแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทำการดึงนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ จะสังเกตได้ว่าเคราเขาจะไม่หลุดง่ายนะคะ เพราะว่าการทำแบบนี้นะคะ จะให้เคราของเรานะคะ เขาไม่หลุดง่ายนั่นเองนะคะ เขาจะมีความแน่นค่ะ ก็เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปทุกช่องของคิ้วกระเบื้องเลยนะคะ จนเสร็จนะคะ เพราะว่าการทำม่านบังแดดบังลมนะคะ ที่เป็นแบบธรรมชาติก็คือการใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาตินั่นเอง นั่นก็คือการใช้เคราฤาษีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเคราฤาษีนะคะเขาเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์มากมายนะคะ เป็นทั้ง ไว้ใช้ประดับตกแต่งนะคะ บ้านเรือนให้สวยงามแล้วนะคะ เขายังมีคุณประโยชน์นะคะ ช่วยในการดักจับฝุ่นละอองนะคะ สารโลหะหนักสารเคมีที่ลอยปนเปื้อนในอากาศนั่นเองนะคะ เขาก็จะเหมือนเป็นตัวกรองอากาศให้กับเราอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยใช้ม่านที่เป็นธรรมชาติจากเคราฤาษีนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เพาะปลูก channel นะคะ เห็นว่า ในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ ฝุ่นละอองเยอะมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆนะคะทำแบบนี้ไว้ตามบ้านเรือนนะคะ ไว้ตาม ขอบนะคะ ตรงประตูหน้าต่างนะคะ หรือว่าเป็นขอบชาน รอบๆบ้านเรานะคะ ก็สามารถ ช่วยในการดักฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็ทำให้อากาศภายในบ้านของเรานั้นบริสุทธิ์นะคะ หายใจได้สะดวกนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนครบทุกช่องของคิ้วกระเบื้องเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับการร้อยนะคะในคิ้วกระเบื้องนั้นนะคะ เรามีวิธีการร้อยที่รวดเร็วกว่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเพาะปลูก Channel จะ ทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ อันนี้เราร้อยแบบให้เขามีความแน่นและทนทานค่ะ การ ทำแบบนี้นะคะช่วยลดฝุ่นละอองค่ะเพื่อนๆ เป็นที่บังแดดบังลมนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มความสวยงามนะคะ ใช้ประดับบ้านนะคะ หรือว่า ประดับแม้แต่ร้านค้านะคะ ก็ยังใช้ประดับตกแต่งนะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มบรรยากาศในการกินอาหารนะคะ ให้ ได้อร่อยอร่อยนั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ นี่เขาจะมีความยาวนะคะ ในทันทีนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาที่จะเลี้ยงเขานานนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเราเลี้ยงเขาไปอีกนะคะ เขาก็จะมีความฟูนะคะ แล้วก็แตกยอดนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเคราฤาษีที่เราได้ทำเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็มีอันที่เราเลี้ยงไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เขาจะมีความยาวแล้วก็หนาตาขึ้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะทำการรดน้ำนะคะ สม่ำเสมอนะคะ ให้เขาอยู่ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกได้รับแสงแดดรำไร และที่สำคัญก็คือให้ปุ๋ยนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้ง หรือไม่ก็ไม่มีเวลาจริงๆก็เดือนละ1ครั้งค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ที่เราร้อยเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ นี่ยาวในทันทีนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพาไปทำอะไรนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ